โอเคครับ เราจะมารีวิว สี่ห้าเจ็ด varmint กันนะครับผมว่า มันจะมีอะไรบ้างนะครับผม ที่ซื้อมา วันนี้ได้มีโอกาสไปรับมานะครับ เป็นวันแรกแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้เจอกันนะครับ ก็ได้แกะกล่องเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ประกอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมไม่มีโอกาสได้รีวิวตอนแกะกล่องเลยก็ ทราบว่าทุกๆท่านก็คงได้ดูหลายๆคลิปที่เขาแกะกล่องแล้วว่ามีอะไรบ้างผมก็ไม่จำเป็นต้องทำตามนะครับผม ก็ดูน้ำน้ำเนื้อเนื้อมันเลยนะฮะ ก็คงไม่ต้องอธิบายว่าได้อะไรมาบ้างนะครับผม กระสุนสองกล่องครับผม ของแถมนะครับ อันนี้ซื้อเพิ่มนะครับผมแล้วก็ ลูกเลื่อนมีแม็กนะครับน้ำมันแล้วก็ แส้แล้วก็ถุงใส่ปืนนะครับกระเป๋าปืนนะครับ ส่วนกล้องตัวนี้จะเป็น บี ที แซด หกยี่สี่คูณสี่สิบนะครับผมเส้นเล็งแบบ เอฟ เอ พี นะครับผม ลำกล้องยาว ยี่สิบ นิ้วนะครับ หนา สิบหก มิล นะครับถ้าจำไม่ผิด นะครับผม ก็ เล็กกว่าในคลิปเล็กกว่า ในรูป นะครับที่ดูไว้คิดว่าน่าจะใหญ่กว่านี้ครับ น้ำหนักก็คิดว่าน่าจะเยอะกว่านี้ สรุปว่า สวยนะครับลงตัว น้ำหนักก็ไม่เยอะเกินไป กล้องก็โอเคใส่เข้าไปแล้วก็ประมาณ สามกิโลได้นะครับผม สามกิโลนิดๆนะครับไม่น่าเกลียด ก็เหลือขาซ้ายนะครับผม ก็คงต้องติดขาซ้ายงั้นก็คงจะ ยิงลำบากนะครับผม ก็คลิปก็จะประมาณนี้นะครับผม ไม่มีอะไรมากนอกจากนี้ส่วนราคา ราคานี้ผมได้มาในสาม สามหมื่นสองพันบาทนะครับผม บวกค่าจัดส่งห้าร้อยบวกค่า ขอคู่มือห้าร้อยนะครับ แล้วก็ ค่าอะไรวะ ไม่แน่ใจนะจ่ายไปทั้งหมด สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม ได้มา สั่ง สั่งทางไลน์นะครับผมไม่ได้เป็นไม่ได้ไม่ได้ไปเลือกที่ร้านเพราะว่า โควิดระบาดหนักมากนะครับผมไม่มีโอกาสได้ไปเดิน นะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม เร็วๆนี้จะมีคลิป นะครับลังสไนเปอร์สายล่า นะครับผม มาให้ทุกท่านได้ชมกัน วันนี้ก็รีวิวแบบ ลวกๆนะครับผม เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับวันแรกที่ได้อาวุธปืนมา ครับผมสวัสดีครับ